โป๊ป ธนวรรธน์ใจบุญบริจาค ห้าแสน ช่วยวิกฤตโควิด สิบเก้า การระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ระลอก สาม ถือว่าสาหัสทุกวงการ ทุกคนต่างได้รับผลกระทบกันทั่วหน้า คนบันเทิงต่างทยอยแสดงน้ำใจช่วยเหลือผู้ที่ได้รับความเดือดร้อน อย่างล่าสุด พระเอกหนุ่มโป๊ป ธนวรรธน์ ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ออกมาช่วยเหลือผู้ที่เดือดร้อนจากวิกฤตโควิด สิบเก้า ในครั้งนี้ โดยหนุ่มโป๊ปได้บริจาคเงินส่วนตัวจำนวน ห้าแสน บาท ให้กับโครงการเรื่องเล่าแบ่งปัน ที่เป็นส่วนหนึ่งของการแบ่งปันมื้ออาหารเพื่อเป็นกำลังใจให้ทุกคนฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า ครั้งนี้ไปให้ได้ เรียกว่าเป็นพระเอกที่ทั้งหล่อแถมยังใจบุญอีกต่างหาก